สุดยอดสุดยอด
เป็นไงครับ
ยอดค่ะ
อย่างที่บอกว่านวัตกรรม
เจ้าเดียวในประเทศเลยตอนนี้
โอ
ซึ่ง
้
ชื่อสิงห์เนี่ยเนื่องจากเราอยากเป็นเจ้าป่า
ทำงานที่บ้านเนี่ยต้องหัดผสมปูนเองฉาบปูนเองก่อปูนเองความผิดพลาดเนี่ยมันทำให้เราโตขึ้นโตขึ้น
อ่า
ไว้ว่า อนาคตจะสามารถนำพาบริษัทไปสู่ความสำเร็จได้
เอาน้องฉาบเลยฉาบเลย
ครับผม
เอาให้มันเนียนๆนะพี่ชอบแบบเนียนๆถ้างานหยาบก็ต้องฉาบใหม่นะเอ๊ะว่าแต่ไอ้ปูนของเราเนี่ยมันมีแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
ได้ ครับปูนของเรานะครับก็จะมีปูนก่อฉาบเทครับผม
ครับ
แล้วก็เป็นปูนนวัตกรรมนะครับที่ใช้ได้กับทุกพื้นผิวเลยครับ
โอ้ มีหลายปูนแต่อยากดูปูนเนี่ยเอาฉาบใหม่ฉาบใหม่
ครับผม
ฉาบดีๆฉาบดีๆ
โอ้โหน้องเนย
นี่ตั้งใจมาซื้อเออ
ดูดูเศรษฐีใหม่เศรษฐีใหม่
ดูดู โอ้โห
รายการออกไม่กี่สัปดาห์นี่สร้างบ้านเลย
สร้างสิ
สร้างเลย
โอ้โห
โอ้คนมีตังคนมีตังบ้านของผมเนี่ยลงเสาไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
โอ้โห
โอ้โห
ใหญ่โตแน่เลย
ใกล้ใกล้จะได้อยู่แล้วดิครับ
<laughs> เป็นเสาต้นเดียวสบายใจอยู่หน้าบ้านเด่นเป็นสง่า
น้ำมันศาลพระภูมิ
เอาก็คนชอบแบบบ้านไทยๆทรงไทยผิดตรงไหน
ไม่ใช่ค่ะนั่นมันเล็กไปถ้าเล็กขนาดนั้นอ่ะไปซื้อสำเร็จมาวางเลยไม่ต้องถึงขนาดเอาคุณแบงค์เข้ามา
ใช่ อืม
โอ้
จะงานเล็กงานใหญ่นะครับเรารับหมดนะครับผมถ้าเป็นเรื่อง
อ๋อ
นี่
ปูนไว้ใจปูนสิงห์มอร์ตาร์ได้เลยครับ
สุดยอดครับนี่นะฮะเจ้าของการัน
โอ้โห
ฮะ
ตีถึงขนาดนี้รับรองว่าเจ้าของครับ
เจ้าของเองเหรอ โอ้โห
แล้วเจ้าของการันตีขนาดนี้นะครับเรามาดูว่าโรงงานเขาจะสุดยอดขนาดไหนครับ
อื้อหือ ค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่สิงห์มอร์ตาร์ครับ
นี่คือโรงงานปูนที่มีเครื่องจักรและกระบวนการผลิตที่ทันสมัยและหุ่นยนต์ robot มูลค่ากว่าหนึ่งร้อยล้านบาทสามารถรองรับการผลิตได้มากกว่า สี่แสนแปดหมื่น ตันต่อปี ตั้งอยู่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
เราคือโรงงานผลิตปูนสำเร็จรูปคุณภาพสูงครบวงจรมั่นใจในคุณภาพสินค้าด้วยมาตรฐาน ไอ เอส โอ มก.มีรางวัลการันตีมากมายและมีห้องแลบทดสอบคุณภาพปูนชั้นนำทั้งในและต่างประเทศ
คุณสุปชาติคือ generation สองที่มารับไม้ต่อเพื่อดูแลกิจการปูนสิงห์มอร์ตาร์โดยมีการ rebrand ครั้งใหญ่เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทุ่มงบกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาทเพื่อปรับปรุงภาพลักษณ์และสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า
และนี่คือ robot ที่สามารถผลิตปูนได้ สองร้อยห้าสิบ ตันต่อวัน สามารถทดแทนกำลังคนได้ถึง ยี่สิบ คน และเรามีห้องแลบที่ไว้สำหรับตรวจสอบคุณภาพปูนก่อนที่จะส่งออกจากโรงงาน เพื่อให้มั่นใจว่าปูนมีมาตรฐาน เพราะปูนสิงห์มอร์ตาร์เป็นปูนที่มีคุณภาพสูง
ปัจจุบันปูนสิงห์มอร์ตาร์รับผลิตให้กับแบรนด์ชั้นนำในท้องตลาด รวมถึงจัดจำหน่ายทั้งในไทยและต่างประเทศ และยังเป็นปูนสำเร็จรูปที่โครงการหมู่บ้านคุณภาพชั้นนำเลือกใช้ โดยมีการวิจัยผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาสินค้าใหม่ๆ ให้ออกสู่ท้องตลาดด้วยบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ
สมัยเด็กเราไม่มีต้นทุนเรื่องเงินทอง สิ่งเดียวที่เรามีคือความไม่ยอมแพ้ เราจะใช้สมองทั้งหมดที่เรามี รวมถึงสองมือนี้ที่จะนำพาธุรกิจสิงห์มอร์ตาร์ให้ก้าวไกลครับ
และผม คือทายาทที่จะนำพาสิ่งที่พ่อสร้างเดินทางไปสู่ความสำเร็จให้ได้ครับ
ด้วยความไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ออกมาตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าทำให้ปูนสิงห์มอร์ตาร์กลายเป็นเบอร์ต้นๆของวงการปูนสำเร็จรูปที่สร้างรายได้นับร้อยล้านต่อปี อะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของเศรษฐีป้ายแดง วันนี้เรามีคำตอบครับ
และตอนนี้ครับเราอยู่กับคุณแบงค์สุประชาตินะครับผู้บริหารเจนที่สองของปูนสิงห์มอร์ต้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีนายช่างด้วยครับอื
ค่ะ
มนะฮะ
สวัสดีนายช่างด้วย
ค่ะ
เออ
สงสัยมานานแล้วครับว่าที่เรียกกันว่าปูนมอร์ต้าปูนมอร์ต้าเนี่ยนะครับหรือว่าปูนสำเร็จรูปเนี่ย
เออ เออ ครับ
มันคืออะไรครับ
อ่าปูนมอร์ต้านะครับหรือปูนสำเร็จรูปเนี่ยคือปูนที่มีส่วนผสมที่พร้อมใช้งานแล้วเพียงแค่
ครับ
อืม
ว่าเทปูนออกมาแล้วเติมน้ำเข้าไปสามารถใช้ได้เลยครับคิดกันง่ายๆครับเหมือนกาแฟ three in one นะครับผม
อ๋อ
แกะออกจากซองเติมน้ำใช้ได้เลย
เติมน้ำใช้ได้เลย
ใช่
อ๋อถ้าเป็น
ค่ะ
ครับผม
เมื่อก่อนเห็นโอ้โห
มันต้องใส่ ดินใส่ทรายใส่หินอะไรลงไป
ค่ะ
ครับ
เยอะแยะมากมาย
ใช่ครับ ซึ่งอันนั้นก็จะเกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายด้วยแล้วก็ควบคุมคุณภาพืได้ได้ค่อนข้างจะยาก
อ ม
คือ
ค่ะ
ฉีกซองเทน้ำอุ่นลงไปชงแล้วกินได้เลย
อ๋อไม่ใช่ละครับอันนั้น
เป็นปูนค่ะ
ชิมชิมเลยฮะชิมก่อน
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่แต่ที่ทำอยู่นี่คือ
ว่า ค่ะ
เรากำลังจะลองปูนตัวปูนนวัตกรรม
ครับ
นะครับผม
อา คือแอบได้ยินมาว่า เขามีนวัตกรรมใหม่ ๆ อีก แบบนี้มันเป็นยังไงคะ?
อืม
ครับผมเอ่อสินค้านวัตกรรมของเรานะครับที่คิดค้นขึ้นมาเนี่ย
ครับ
จะแตกต่างจากปูนเดิมๆนะครับซึ่งปูนเดิมๆเนี่ยปกติแล้วจะยึดเกาะได้ดีกับพวกอิฐนะครับ
ครับ อืม
ค่ะ
แต่ของเราเนี่ยจะสามารถยึดเกาะกับผิวอ่าที่มันลื่นนะครับอย่างเช่นเหล็กโลหะหรือโฟม
โอ้ เรียกว่า
อืม
ได้
อ่ะ
ทุก
เช่น
ถ้าเกิด
พื้นผิวเลยเหรอคะ?
กันครับ
อ่ะถ้าเกิดเอาปูนแบบ
ใช่ครับ
โอ้โฮ
เก่า มาติดกับกระจกหรือเหล็กมันจะเป็นไงครับ
ครับ
ครับ
ก็ถ้าเป็นใช้ปูนแบบเก่าฉาบลงไปบนเหล็กหรือโลหะนะครับ
ครับ
อืม
มันก็จะเกิดการหลุดร่อนออกมานะครับเพราะ
อื
อ๋อ
เพราะว่าแรงยึดเกาะของเขาน้อยมาก
ม
เห็นวันนี้เนี่ยไม่ได้มาแค่ผสมให้ดูอย่างเดียว
ค่ะ
จะมาทำอะไรให้ดูอีกเนี่ย
อ่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเรื่องของแรงยึดเกาะของปูนที่จะฉาบไปกับกระจกครับผม
วันนี้โชว์กันให้เห็นเลยจัด
อา
ครับ
อยาก
ๆ
ครับ
เห็นเลยค่ะ
ครับผม อ่าลองดูเลยครับกระจกจริงๆ
พี่ช่าง เพราะว่าแบบ
นี่
ค่ะ
แค่กระจกใสบางๆที่กั้นตรงกลางเท่านั้น
โอ้โห เพลงเก่ามากเลยแต่บอกน้องบี
พี่ช่างเขาอมยิ้มหนักมาก เขาไม่ไหวแล้ว พี่ยิ้มได้นะ
<laughs> นี่
นี
นี่
อ๋อ
อ๋อจริงๆมันก็ตัดปัญหาเรื่องที่คุณแบงค์บอกว่าสมัยก่อนผสมเนี่ยอาจจะผสมผิด
อืม
ค่ะ
ทรายมากไปทรายน้อยไปหินเยอะน้อยไปแต่ถ้าอย่างนี้คือยังไงได้มาตรฐานเดียวกันแน่นอน
ใช่ครับ
เป๊ะแน่นอน
อ๋อครับผม
อ่า
คือต้องวางแบบนี้ก่อนถูกไหม
พี่ช่างครับ
ใช่ครับ
แล้วเราทำยังไงต่อครับขั้นตอนต่อไป
อืม
อ่าขั้นตอนต่อไปเราก็จะเตรียมปูนนะครับ
อ๋อ
ฉาบลงไปบนกระเบื้องนะครับ
โอ้โห
ค่ะ
แปลกอยู่เหมือนกันนะกับการที่เอากระเบื้องมาติดกับกระจก ซึ่งมันมีโอกาสที่มันจะไม่ติดกันถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับผมปกติแล้วเนี่ยเวลาเราอธิบายลูกค้าเนี่ยถ้าอธิบายเป็นว่าเอ่อมีแรงยึดเกาะพูดเป็นทางค่าวิทยาศาสตร์เนี่ยการอธิบายจะค่อนข้างยาก
ครับ
อืม
คราวนี้เราก็เลยใช้วิธีว่ากระจกเนี่ยผิวมันลื่นมากเราก็เลยลองกับผิวลื่นเนี่ยแหละ
ครับ
ดูเลยว่าแรงยึดเกาะมันจะมากน้อยเท่าไหน
คือถ้ากระจกยังเกาะอยู่เนี่ยก็แปลว่ามันสุดยอดแล้วแหละ
อะไรก็เกาะ
อย่างอื่นก็สบายเลย
น่า
ใช่ไหมเพราะ
นะคะ
ใช่ครับ
ครับผม
ปกติอะนะครับ เขาก็ไม่เอากระเบื้องไปติดกระจกกันหรอก
ครับใช่
ไม่มีใครเขาทำแบบนั้น
อื
นี่แล้วบอกนะครับเขาบอกเมื่อกี้ผมแอบถามคุณแบงค์มา
ม
ครับ
ว่าอย่างเทคนิคล้ำๆอย่างเงี้ย
อ่า
เอามาจากต่างประเทศหรือเปล่าเปล่านะครับ
ครับ
ทางคนไทยคิดเอง
อ๋อ เป็นฝีมือคนไทยแล้วเราก็คิดค้นขึ้นมาเองด้วย
ใช่ครับผม
สุดยอดนะฮะเรื่องนี้
โอ้แบบนี้ต่างประเทศก็ต้องมามาดูงานที่บ้านเรา
อืม
ต้องมาซื้อเราบ้างแหละ
ครับ ก็จริงๆก็มีครับผมเราก็มีทำส่งออกไปที่ต่างประเทศด้วยอย่าง
นะฮะ
อ๋อ
เช่นโรงแรมในมาลดีฟก็สั่งของเราไปด้วย
ถ้าพี่ยกมาแล้วมันไหลลงอันนี้เสียหายผมไม่เกี่ยวนะ <laughs> ผมบอกไว้ก่อน <laughs> แต่จะยกพิสูจน์ถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับปกติ
งั้นงั้นยกขึ้นมาเลย ตอนนี้คือติดแล้วใช่
ครับ
เอาเลยค่ะ
ไหมครับ
เฮ้ย
เฮ้ย เอาจริงดิ เฮ้ยเฮ้ยหลบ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต่อตั้งที่เดิมครับมาอื
อะ
เฮ้ย
โอ้โฮ
ม
เฮ้ย สุดยอด สุดยอด
เป็นไงครับ
ยอดค่ะ
อย่างที่บอกว่านวัตกรรม
ยึดติดจริง
ครับ
ๆ ด้วยครับ
อ่า
เราอยู่อย่างนี้นานเลยไหมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับจนกว่าว่าเราจะไปแงะออกแต่ว่าเราเคยลองแงะออกแล้วเนี่ยปรากฏว่ากระเบื้องแตก
อ๋อเหรอ
ครับผม
คือเหนียวมาก
แปล
เหนียว
ใช่
ว่าติด
จริง
ครับ
ทนมาก
แปลว่าถ้าเราใช้ในการก่อสร้างโดยปกติทั่วไปเนี่ยมันก็จะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าปูนธรรมดา
ใช่ครับ
ครับ
เยอะมาก
ใช้งานง่าย
ครับ
ๆอืม
ด้วยโอ้โฮ
ยังไม่หมดใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นปูนนวัตกรรมอีกตัวหนึ่งนะครับที่สามารถฉาบได้บนหลายพื้นผิวนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กโลหะหรือว่าโฟมนะครับผม
ครับ
สุดยอดนะ
ซึ่งตัวนี้มีความยืดหยุ่นสูงมากครับ
อืม
ความยืดหยุ่นสูงมาก
แล้วบางมากค่ะ
ใช่ครับผมอ่าหลังจากเราฉาบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเราก็จะได้ชิ้นงานตัวนี้ขึ้นมานะครับ
ครับ อ๋อ คือต้องรอสักพักให้มันแห้งใช่ไหม
อ่า ใช่ครับก็จะได้เป็นแบบนี้เลยครับ
นี่แหละ สีเทาๆนี่คือปูนนะครับ
ครับ
ครับ
ข้างล่างเป็นแผ่นเหล็กนี่ยืดหยุ่นขนาดนี้ดูนะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยืดหยุ่นมาก
เฮ้ย คืองอได้เลย
โอ้
เอ๊ะปกติปูนเราก็ต้องอยากแค่มันเหนียวๆแข็งๆไม่ใช่เหรอครับถ้าอย่างยืดหยุ่นนี้เราไปใช้งานประเภทไหนครับ
ใช่
โอ้โฮ
ของเราก็จะใช้ในอ่าจำพวกรอยต่อบ้านเขาก็จะมีการสั่นไหว
ครับ อืม
อื
เพราะฉะนั้นเราฉาบตรงเนี้ยมีการสั่นไหวเนี่ยเราจะป้องกันการแตกร้าวได้
ม
อ๋
อ๋อคือไม่ได้ฟิกจน
ครับ
อ
เดี๋ยวสั่นไหวแล้วมันแตก
อื
ใช่ใช่ครับ
ครับ เพราะมันยืดหยุ่นสูงจริงๆเลยนะ
ม ค่ะ
ยอดฮะ
จริง
เนาะ
โอ้โห Amazing ครับวัน
ค่ะ
ครับ
นี้ครับนอกจากจะเรื่องของปูนที่จะได้คุยกันยาวๆแล้วนะครับยังเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะฮะของธุรกิจแบบกงสีครับซึ่งคนไทยเชื้อสายจีนจะรู้จักคุ้นเคยกันดีนะครับเพราะว่า
ครับ
เป็นธุรกิจที่ทั้งครอบครัวเลยพี่น้องช่วยกันดูแลนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าวันหนึ่งเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป
อืม
ธุรกิจเนี่ยอาจจะเริ่มอยู่ในช่วงของขาลงแล้วเนี่ยนะฮะเราจะมีวิธีการแก้ไขปรับตัวตามมันยังไงครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเรามีคำตอบแน่นอนค่ะกับแขกรับเชิญของเรานะคะคุณแบงค์สุภชาตินะคะซึ่งวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวค่ะยังมีคุณพ่อมาด้วยคุณวรวิทย์มาด้วยนะคะ
ครับอ่าเดี๋ยวไปคุยกันนะครับ
ค่ะไปค่ะ
เชิญครับ ครับและเราอยู่กับคุณวรวิทย์และคุณแบงค์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
ก็เท้าความก่อนคุณแบงค์ก็คือลูกชายคุณวรวิทย์
ค่ะ
ครับ
นะฮะเจ้าของปูนสิงห์มอร์ต้าทราบมาว่าครอบครัวของคุณวรวิทย์นี่ก็ไม่ได้มีใครมีความรู้เรื่องปูนเลย
อืม
แล้วก็ทางที่บ้านเนี่ยก็จบกันม
ครับ
หก แล้วเป็นยังไงมายังไงถึงได้เป็นเจ้าของโรงงานปูนใหญ่โตขนาดนี้ครับ
ก็เริ่มจากรุ่นคุณแม่นะฮะ
ครับ
เมื่อก่อนก็เคยทำงานก่อสร้างรับจ้างแล้วก็เป็น
อืม
ผู้รับใช้ในบ้านนะ
ครับ
อืม
ก็คุณแม่ก็เก็บหอมรอมริบนะฮะจนได้เงินจำนวนหนึ่ง
ครับ
นะฮะก็มาเปิดร้านซ่อมไดนาโมและมอเตอร์
ต้องทำงานหนักเลยนะ เห็นบอกว่าเป็นครอบครัวใหญ่
ครับก็
มีกันกี่คนครับ
พี่น้องคุณแม่มีลูกเก้าคนครับ
เก้าคนนะพี่ป้อง
ยุคนั้น
โอ้โห
พ่อแม่ผมก็เจ็ดคนยุคนั้นเยอะหมดใช่ไหมคนจีน
อืม ครับ
ครับ หลังจากคุณแม่เปิดร้านไดนาโมแล้วเราก็มามาเรียนรู้งานช่างในร้านก็กิจการก็ดำเนินไปด้วยดีฮะ
อืม
ครับ
จนพี่น้องมีสมาชิกเพิ่มขึ้นหลายคน
ครับ
ครับ
นะก็คุณแม่ก็เริ่มหาธุรกิจใหม่เพิ่มโชคดีก็มีญาติที่ทำโรงฟอกอยู่
เออ โรงฟอกเหรอครับ
ฮะฮะเป็นโรงฟอกผ้ายีนฮะคุณแม่ก็ไปขอความรู้แล้วก็อ่าก็มาเปิดโรงงาน
ก็ดูพอจะสามารถเลี้ยงครอบครัวได้ถูกไหม มันเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมถึงหันเหมาทำเป็นโรงงานปูนซีเมนต์แบบนี้ครับ
ก็เราทำโรงฟอกมาตั้งแต่ปีสองห้านะฮะพอจนถึงปีสามห้าเนี่ยเนื่องจากมีสงครามอ่าวเปอร์เซียเกิดขึ้น
โอ้ ช่วงนั้นเศรษฐกิจตกต่ำเนาะ
ก็ฮะฮะก็ช่วงนั้นก็มีผลกระทบต่อธุรกิจโรงฟอกผ้ายีนของเรา
อืม ครับ
ช่วงนั้นก็เลยมองหาธุรกิจใหม่เพิ่มขึ้นก็พอดีมีมีเพื่อนที่เขาทำโรงงานปูนอยู่ฮะเขาก็แนะนำว่าช่วงนี้มาทำปูนสินะเพราะว่า
อืม
อสังหากำลัง เติบโตเราก็เลยไปศึกษาหาความรู้จากการค้นคว้าและก็ทดลองก็ทำให้มีความมั่นใจที่จะสร้างโรงงาน
ก็เท่ากับว่าตอนนั้นเราก็เปลี่ยนจากโรงงานฟอกผ้าใช่ไหมคะ
ครับ
มาเริ่มทำโรงงานปูน
อืม
ก็ถือว่าเปลี่ยนใหม่หมดเลยทั้งเทคนิคการขายการ
ครับ
ใช่
ตลาดการขายทุกอย่างเลยตอนนั้นรู้สึกว่า เสี่ยงไหมคะ
แรกๆเราเราก็ยังทำโรงฟอกอยู่เพื่อเป็นทุน
อ๋อก็หมายถึงว่า
นะฮะ
ยังทำอยู่ด้วยแต่ก็
ฮะ
อืม
เปลี่ยนมาทำโรงงานปูนด้วย
ครับอ่าแล้วเราก็แบ่งทุนจำนวนหนึ่งมา
อ๋อ
มาในการศึกษาค้นคว้าฮะ
ครับ
พอทำโรงงานปูนไปได้สักระยะหนึ่งฮะจนมีความมั่นใจว่ามั่นคงแล้วเราจึง
ค่ะ
เลิกโรงงานฟอกผ้าฮะ
ถ้าพูดถึงคนทั่วไปฟังว่า
ครับ
ค่ะ
เปิดโรงงานปูนมันดูยิ่งใหญ่มากนะครับ
ใช่เราก็ฟังดูแบบว่าค่ะ
โรงงานปูนซีเมนต์อย่างเงี้ยมันมันใช้ทุนมหาศาลไหมครับตอนนั้น
ครับตอนนั้นเราเราใช้ทุนไม่มากอะครับวัตถุดิบเราก็จะอาศัยปูนปอดแรงจากโรงงานปูนซีเมนต์
แล้วบอกว่าอยู่ที่แหล่งเลยที่จังหวัดราชบุรี
จังหวัดราชบุรีตรงตรงที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยอยู่ใกล้แหล่งทรายและแหล่งหินปูนฮะซึ่งเป็นวัตถุดิบ
อืมมันก็เลย
อ๋อ
สำคัญ
วัตถุดิบก็เลยใกล้ประหยัด
ครับ
ค่ะ
อืม
คุณแบงค์เป็นพี่ชายคนโตใช่ไหมครับแล้วโตมากับยุคเปลี่ยนผ่านของธุรกิจครอบครัวจากโรงฟอกยีนมาเป็นโรงงานปูนนะครับ
ครับ
เห็นการเปลี่ยนแปลงมาตลอดเลยคุณแบงค์มีการเตรียมตัววางแผนงานแล้วก็วางตัวมารับช่วงต่อกิจการอย่างไรบ้างครับ
อืม
ครับผมก็อย่างเช่นตอนเด็กๆนะครับก็โตมาเพราะว่าโรงงานฟอกผ้ายีนแหละครับแต่ว่าพอเราเริ่มโตขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เห็นว่า
ครับ
มันต้องเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วของครอบครัวแน่ๆเราก็เลยตัดสินใจว่าเราไปเรียนทางบริหารธุรกิจ
เห็นบอกว่าตอนที่เรียนอยู่ที่มหาลัย ก็มีเรื่องมีราวที่เหมือนกับว่าทำให้กับทางบ้านเสียใจเหรอ
ครับ
อันนี้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ยังไงเอ่ย
ก็ จริงๆเป็นคนชอบเที่ยวแต่ว่าแบบเที่ยวแบบเราชอบเที่ยวเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แบบว่าไปดูตรงนู้นมีอะไรแปลกใหม่เราก็ไปดูแต่ว่าเราก็ไม่ชอบเป็นคนที่นั่งในห้องเรียน
อ๋อ อืม
แต่พอเราชะล่าใจด้วยนะครับว่าเราตั้งใจเรียน
อืม อืม
ตามที่ควรก็เลยจบห้าปีพอจบห้าปีเราก็ได้ยินคุณพ่อก็บอกว่าระวังนะเวลาที่เสียไปเนี่ย
เออ อืม
มันเรียกกลับคืนมาไม่ได้
ครับ
ตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรจนเรามาเจอกับตัวเองว่า ทำไมมันเรียนเรียนยังไงก็เรียนไม่จบเพราะเราไม่ได้ตั้งใจ
ครับ
อืม
ก็ทำให้เรารู้ว่า ความผิดพลาดเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งน่าอาย
ครับ
นะครับแต่ว่า
อืม
ความผิดพลาดเนี่ยมันทำให้เราโตขึ้นโตขึ้น
คือเราได้เรียนรู้จากความผิดพลาดถูกไหมครับ
ใช่ครับผมก็ก็ยังรู้สึกว่าไม่เสียดาย
ครับ
ที่ว่าเราได้เจอปัญหาตอนนั้น
อืม
นะครับก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราโตขึ้น
ครับ
ครับ
ค่ะ
พอเรียนจบปุ๊บเนี่ยก็เข้ามาทำงานที่บ้านต่อเลย
อืม
โดยที่เข้าเข้ามาทำงานที่บ้านเนี่ยต้องหัดผสมปูนเองฉาบปูน
อืม
อา
เองก่อปูนเอง
ครับ
นะครับเพื่อให้เข้าใจว่าปูนเนี่ยคืออะไรแล้วเขาใช้ทำงานยังไงเพื่อเราจะได้เอาไปสื่อสารให้กับทางลูกค้าได้ถูกต้อง
อืม
มาย้อนกลับไปช่วงที่ทำธุรกิจปูนใหม่ๆเห็นว่าช่วงช่วงแรกลำบากมากต้องเอาปูนเนี่ยไปสาธิตให้คนงานก่อสร้างถึงไซต์เลย
อืม
แรกๆลำบากฮะเพราะว่าเราต้องขนปูนเนี่ยเอาไปสาธิตให้พนักงาน
ครับ อืม
ครับ
ก่อสร้างเขารู้จักนะฮะ
ครับ
ครับ
เพราะปูนสำเร็จรูปในช่วงนั้นเป็นของใหม่ยังไม่มีคนรู้จักเลย
ครับ
หลังจากที่เราพยายามฮะ
อืม
ให้เขาได้ทดสอบหลายๆครั้งแล้วก็อธิบายถึงข้อดีของปูนสำเร็จรูป
ครับ
นะซึ่งมันช่วยให้การทำงานของเขาง่ายขึ้นสะดวกขึ้นประหยัดขึ้น นะ
อ๋อ
เขาจึงเริ่มมองเห็นประโยชน์ตรงนี้จึงเริ่มใช้
มันใช้เวลานานไหมอะครับคุณพ่อครับกว่าจะทำให้ช่างเนี่ยเขาได้เรียนรู้การใช้ปูนของเราอะครับ
ฮะ ร่วมปีเหมือนกันฮะฮะ
โอ้เป็นปีนะ
อืม
กว่าเขาจะพิสูจน์ว่าเออมันใช้ได้จริงและใช้ได้ดีบางที่เขาก็ไม่รู้จักเขาก็ไม่ให้ลองนะ
อ๋อ
อ๋อมีแบบไม่ให้ลองก็มี
ก็มี ครับ
แล้วที่เราบอกว่าไปตะเวนไปทั่วไกลสุดที่เราเคยไปอะครับไปที่ไหนฮะ
ฮะ
คือมีไซต์ที่ไหนไปกันหมด
อืม
ครับก็มีไซต์ที่ก่อสร้างเกิดขึ้นเราก็ไป
ค่ะ
ไปทุกที่
ครับ
อ่า
แล้วชื่ออย่างเงี้ยมันมีที่มาที่ไปยังไงคะทำไมถึงต้องเป็นสิงห์มอต้า
ครับ
อืม
ตอนนั้นชื่อปูนนี่ก็ส่วนมากเขาก็จะตั้งเป็นชื่อสัตว์อย่างเราก็เลยตั้งเป็นชื่อสิงห์อ่าเนี่ยเนื่องจากเราอยากเป็นเจ้าป่า
สิเลย
เราก็มีเรื่องโลโก้ด้วยนะคะว่า
อ่านี่เห็นมันบอกคุณแบงค์บอกว่าเรื่องโลโก้ยังไงนะครับ
ใช
ครับคือเรื่องโลโก้ตอนแรกๆสิงห์ของเราเนี่ยออกมาจะเป็นรูปสิงห์นอนได้ไปคุยเรื่องฮวงจุ้ยเขาก็มองว่าสิงห์มันนอนเนี่ยมันไม่เกิดการเคลื่อนไหว
่
อื
ขยับอะไรเนี่ย
อ๋
ม
ก็เราก็เลยปรับเป็นรุ่นที่สองรุ่นที่สองก็เป็นสิงห์ยืนแต่
อ ค่ะ
ยืน
ว่า
อ่า
เป็นยืนยิ้ม
ยืนยิ้ม
ดู
ยิ้ม
ด้วย
ใจดีไปหน่อย
ยิ้มก็ไม่ได้เลยฮะใจดีไป
ครับผมก็ล่าสุดปีหกหนึ่งครับเราก็เลยเปลี่ยนเป็นเหมือนสิงห์ผงาดยืน
ครับ
สง่าง
อยู่ตรง
ทำงาน
าม
อ่าครับพร้อมที่จะ
อ๋อ
อืม
เคลื่อนไหวกระโจนออกไป
อ
ฮะแล้วก็ล่าสุด
นี่
า
ก็แต่ก่อนเนี่ยเราจะมีใส่กรอบไว้แต่หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะถอดกรอบออกเพื่อว่าให้สิงห์เราเนี่ยขยับไปข้างหน้าแล้วก็ก้าวไปได้ไกล
อ๋อ อ๋อ อ้าวเห็นบอกว่าการที่ rebrand ใหม่เนี่ยโอ้โหมันทำให้โตทันแล้วก็ให้คนเนี่ยคุ้นเคยกับปูนสิงห์มอร์ต้า
ครับ
ซึ่งจริงๆก็เคยทำการตลาดมาก่อนเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนแบบเนี้ย
เราทำการตลาดไปได้ไม่นานเนี่ยก็เกิดวิกฤตต้มยำยุกุ้ง
อืม
มาอีกแล้ว
ขึ้นมาอ่ะก็ทำให้ไอ้ธุรกิจการก่อสร้างเนี่ยมันหยุดชะงัก
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ลูกค้าต่างๆของเราก็ ก็หยุดหยุดนิ่งนะ
อืม
เราก็เลยต้องหยุดการทำการตลาดไปชั่วคราว
อืม แต่เห็นว่าแบบธุรกิจของ คุณวรวิทย์นะคะจริงๆแล้วแบ่งเป็นสองส่วนถูกไหมคะเราผลิตเองด้วยแล้วเราก็รับทำเป็น
อืม
โอ อี เอ็ม ด้วยถูกไหมคะ
ครับช่วงแรกๆเนี่ยเรา
ใช่
เรามีสัดส่วนของการ โอ อี เอ็ม คือรับจ้างการผลิตนะ
ครับ
กับแบรนด์ของเราเอง
ค่ะ
นะก็รับจ้างการผลิตนี่ก็อยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะครับ
ฟังเหมือนจะดูดีไม่มีอุปสรรคนะครับ
อืม
มีการทำตลาดหลายอย่างนะฮะมีลูกค้ารับซื้อแน่นอนด้วยนะฮะจนต้องขยายกิจการ
ครับ
และทำไมครับกลับมาทุ่มเงินเป็นล้านล้านเพื่อ rebrand สิงห์มอร์ต้าอีกครั้ง
ก็เรื่องสัดส่วนการตลาดของเรานะครับ
ครับ
ถ้าเทียบกับเจ้าใหญ่ของเราเนี่ยมันไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ พอเราผลิตให้กับเจ้าอื่นเยอะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเขาก็มีแนวโน้มว่าจะไปสร้างโรงงานเอง
ครับ
อืม
อายะ
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
อืม
เราก็ต้องรีบสร้างแบรนด์ตัวเองนะครับเพื่อ
อืม
อื
รับความเปลี่ยนแปลงในด้านนี้
ม และปัจจุบันตอนนี้สัดส่วนที่ทำส่งเขากับทำเองตอนนี้ได้ดีขึ้นไหมครับของเรา
ตอนนี้ก็ขยับนะของเราก็มาถึงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แทน
เยี่ยมเลย
ครับ
ดีด้วยนะครับดีด้วย
ค่ะ
ยอดนะ
อาตอนนี้มีแบบเรื่องอยากจะรู้อีกนิดนึงค่ะถามทั้งคุณพ่อและคุณลูกเลยว่าอยากจะรู้ว่าช่วงที่มันวิกฤตอะค่ะอย่างคุณพ่อก็เจอวิกฤตต้มยำกุ้งถูกไหมคะ
ครับ
ครับ
ส่วนคุณลูกก็จะเจอวิกฤตแบบโควิด
โควิด
โควิด
เลยอยากรู้ว่า สองอย่างเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไง แล้วก็แบบรับมือยังไงคะ
ในเรื่องของต้มยำกุ้งนะครับสมัยรุ่นคุณพ่อเลยเนี่ยก็ค่อนข้างจะหนักเลยที่ประเทศไทยล้มเป็น
ครับ
โดมิโนกันเลย
อืม
นะครับส่วนของ โควิด
ครับ
ก็หนักเหมือนกันก็ อสังหาก็เริ่มชะลอตัวลงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราก็สร้างแบรนด์นะครับแล้วก็สร้าง
อืม
การรับรู้ถึงแบรนด์
ครับ
นะครับให้คนรู้จักเรามากขึ้นนะครับแล้วก็ทำปูนนวัตกรรมขึ้นมาใหม่นะครับ
ครับ
อืม
อืม
เพื่อให้ปูนนวัตกรรมเนี่ยนำแบรนด์ของเราไปอีก
อืม
อย่างตลาดปูนนวัตกรรมที่โชว์ให้เราดูเมื่อกี้
ใช่
อย่างตอนนี้คือว่าคู่แข่งในตลาดเข้มข้นไหมฮะ
ค่ะ
ตลาดนวัตกรรมเนี่ยครับของเราเนี่ย จะมีตัวฉาบบนพื้นผิวนะครับผมกล้าพูดได้เลยว่าเราทำเป็นเจ้าแรกเลยลูกค้าที่ใช้เราเรามาก่อนเจ้าแรกเนี่ยเขาก็จะติดของเราแหละก็ยังมีปูนอีกชนิดหนึ่งครับก็เป็นปูนที่ฉาบรอยต่อแผ่น precast อันนี้คือเป็นปูนที่เราทำได้ เจ้าเดียวในประเทศเลยตอนนี้
โอ
ซึ่ง้เรา
ผูกขาดเลยนะแบบว่าอ๋อ
ใช่ครับซึ่งซึ่งเราร่วมพัฒนากับโครงการอสังหาเจ้าใหญ่ในประเทศของเราอยู่เจ้าหนึ่ง
อืม
เอาละฮะจากรุ่นคุณพ่อมาถึงรุ่นคุณลูกนะครับคุณแบงค์เธอเป็นผู้บริหารเจนที่สองแล้ว
ครับ
อืม
มีแผนการในการพัฒนาแบรนด์เราไปในอนาคตอย่างไรบ้างครับ
แผนอย่างแรกครับก็คือวางแผนที่ตัวเองก่อน
ครับ
ต้องเราทุ่มเทแบบเต็มร้อยนะครับแล้วก็
อืม
แบบที่บอกครับว่าเราก็ต้องเข้าไปเราก็ต้องทำงานให้เป็นนะครับผสมปูนเป็นฉาบปูนได้
อืม
ครับ
นะครับพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเราก็ทำได้ แผนในอนาคตก็คือว่าเราจะในเรื่องแบรนด์นะครับนวัตกรรมต่างๆนะครับสร้างการรับรู้ให้กับลูกค้านะครับผม
วันนี้นะครับที่ คุณพ่อได้เห็นคุณลูกมาสืบต่อกิจการที่บ้านนะครับ
ค่ะ
อืมๆ
เห็นความพยายามความทุ่มเทคุณพ่อมีอะไรอยากบอกลูกไหมครับ
ดีใจมากครับ ที่ธุรกิจมีทายาทสืบต่อคาดหวังไว้ว่า อนาคตจะสามารถนำพาบริษัทไปสู่ความสำเร็จได้
อื
อ่
ครับ
ม
อื
า แล้ว
อา
ม
คุณแบงค์ล่ะคะ อยากจะบอกอะไรกับคุณพ่อไหมคะ
ก็ ก็ขอบคุณคุณพ่อนะครับที่ว่าได้ต้องบอกประสิทธิ์ประสาทวิชาทั้งวิชาการวิชาชีวิตมาให้แล้วก็ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยเรามองแผ่นหลังที่ภูมิใจของคุณพ่อมาตลอด
อืม
นะครับก็ต่อไปเราจะเดินก้าวข้ามไปแล้วก็อยากให้คุณพ่อมองแผ่นหลังของเราบ้าง
อืม
อืม
อ่าอย่างเข้มแข็งแล้วก็มั่นคงแล้วก็
อืม
ครับ
ให้ท่านได้ภูมิใจเรา
อ
นะครับ
อ๋อน่ารักน่าชื่นชมมากๆเลยค่ะ
ืม ยอดเลย เอาละครับและนี่คือเรื่องราวของธุรกิจครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับที่ผ่านวิกฤตมาแล้วมากมายนะครับตั้งแต่สงครามอ่าวเปอร์เซียเลย
อืม โอ้โฮ
จนถึงขั้นต้องเปลี่ยนเส้นทางธุรกิจนะครับ
ครับ
ผ่านวิกฤตต้มยำกุ้งอีกนะครับจนถึงวิกฤตโควิดในปัจจุบัน
อืม อืม
ค่ะ
เรียกว่าเจอสารพัดอุปสรรคนะครับ
ครับ
แต่สิ่งสำคัญที่เราได้เห็นนะครับก็คือความเป็นครอบครัวนะครับที่ช่วยกันสานต่อกิจการและพัฒนาอย่างไม่หยุดนิ่งครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้นะคะ เราได้เห็นถึงสองมุมมองด้วยกันนะคะ ทั้งรุ่นพ่อแล้วก็รุ่นลูก ได้เห็นพัฒนาการของแบรนด์นะคะ จากการทำการตลาดแบบถึงลูกถึงคนนะคะ แล้วก็ การทำการตลาดแบบใหม่ๆที่เน้นนวัตกรรมและการค้นคว้าและวิจัยค่ะ
หวังว่าวันนี้นะครับคนที่ติดตามเรามาเนี่ยตั้งแต่ช่วงต้นจนถึงท้ายรายการจะได้ข้อคิดและแรงบันดาลใจเอาไปลองปรับใช้กันดูนะครับวันนี้ฮะต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราในวันนี้ขอบคุณครั
ขอบคุณมากครับ
ค่
ขอบคุณนะ
บ
ะ
ฮะ ไม่แน่ว่าเศรษฐีคนต่อไปอาจจะเป็นคุณ
เรามีนัดกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีสี่โมงเย็นแบบนี้ค่ะ
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
ดูก่อนรวยก่อนวันนี้เราทุกคนขอลาไปก่อนสวัสดีนะคร
สัวัสดีคร
บ
สวัสดีค่ะ
ับ ขอบคุณนะครับ
เก่งมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ดูก่อนรวยก่อนครับวันนี้เราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ดูก่อนเถอะดูก่อนนะ
อ๋อ
ดูก่อนว่ะ
ดูก่อนพี่
มันรู้
<laughs> ดู
ค่อยไปรัวตรงรวยนะ
โอเค
ยังงง ครับโทษครับมา